สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูฟิล์มอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ 2 คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อวัยวะภายในร่างกาย ทั้งภายนอกและภายในนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มเนี่ยจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเด็กๆแต่วันนี้ครูฟิล์มน่ะมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะไหนเด็กๆลองดูนะคะว่าคลิปวิดีโอที่คุณครูฟิล์มเนี่ยจะให้ดูเนี่ยเขาเนี่ยใช้ร่างกายในการทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคลิปแรกกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะข้างๆครูฟิล์มเนี่ยมีคลิปเล่นอยู่ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ถ้าเด็กๆคิดแล้วเด็กๆไหนลองตอบคุณครูฟิล์มหน่อยสิคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเด็กคนนี้นะคะเขากำลังถือกล่องข้าวนะคะแล้วก็เดินขึ้นบันไดนะคะซึ่งเด็กคนนี้เขาจะใช้อวัยวะทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนั่นก็คือเอาขากับเท้านะคะเขาใช้ในการเดินหรือทรงตัวในการขึ้นบันไดนะคะ2เขาใช้แขนกับมือนะคะในการอุ้มกล่องข้าวนะคะและอย่างสุดท้ายคือใช้สายตานะคะในการมองบันไดนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะเด็กคนนี้เขายังใช้สมองในการสั่งการให้เคลื่อนไหวร่างกายเหมือนกับที่คุณครูฟิล์มได้อธิบายไปเมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับสมองนะคะไหนเรามาดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆคลิปต่อไปนะคะจะอยู่ด้านเดิมเลยค่ะอยู่ข้างบนนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า เด็กผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรอีก ใช่แล้วค่ะเด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขากำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะเด็กๆแล้วเด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ เขาใช้ร่างกายอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กผู้ชายคนนี้เขาใช้ร่างกาย ก็คือมือนะคะในการจับหนังสือสายตา ในการมองหนังสือนะคะเด็กๆแล้วนอกจากนี้นะคะเขายังใช้สมองในการจดจำเรื่องราวต่างๆภายในหนังสืออีกด้วยค่ะ มาดูคลิปต่อไปเลยดีกว่านะคะเด็กๆคลิปต่อไปด้านข้างของคุณเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหนเด็กลองสังเกตสิคะเขาว่าเขาใช้ร่างกายอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังนอนเล่นเกมอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าในขณะที่เขาเล่นเกมเนี่ย เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาก็ได้พูดอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่าเขาต้องใช้อวัยวะในปากในการพูดใช่ไหมคะ ค่ะ และนอกจากเขาใช้ปากแล้วเขายังใช้มือในการกดเกม นอกจากมือแล้วเขาก็ใช้ตาเหมือนเคยเลยค่ะในการดูเกมนะคะ เวลาเล่นแล้วก็ใช้สมองในการคิด นะคะ แล้ว เรามาดูคลิปสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คลิปสุดท้ายนี่คือ เอ๊ะ คลิปอะไรเอ่ยนะ ไหนเด็กๆลองสังเกตคลิปสุดท้ายสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังนั่งกินเครปอยู่นะคะ ซึ่งเครปที่เขากินเนี่ยเขาใช้อวัยวะอะไรคะเด็กๆเขาใช้อวัยวะภายในช่องปากนั้นนะคะ ก็คือการใช้ปากในการกินนะคะ หรือการใช้ฟันในการเคี้ยว เขาเนี่ยกำลังเคี้ยวพวกวิปครีมหรือแป้งเค้กนะคะ อย่างอร่อยเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขายังใช้ลิ้นนะคะในการรับรสต่างๆอีกนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆคะ แล้วทั้ง4คลิปเนี้ยมันมีอย่างหนึ่งเลยที่เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะมันคืออะไร4คลิปเนี้ยมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ หนังนะคะ ก็คือหนังตรงนี้เด็กๆลองจับดูสิคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหนังนะคะ เมื่อวานเราได้เรียนเรื่องกระดูกเนาะ วันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยก็จะพามาดูหน้าที่ของหนังนะคะ หนังที่เด็กจับเนี่ยคือหนังไว้ห่อหุ้มร่างกายของเรา หรือห่อหุ้มกระดูกของเรานะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บต่างๆนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรกันเอ่ยเนี่ยเรามาทบทวนกันหน่อยสิคะ วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับเอาหน้าที่ของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเรา ไหนเราลองมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ คือสมองมีไว้สั่งการหรือการจดจำเรื่องราวต่างๆ ตานะคะมีไว้มอง มีไว้ดู แล้วก็ปากหรือฟันนะคะ มีไว้กินหรือว่ามีไว้ขบเคี้ยวอาหารต่างๆของเด็กๆนะคะ มือค่ะเด็กๆ มือมีไว้จับต้องสิ่งของต่างๆ แล้วก็ขากับเท้านะคะ มีไว้ช่วยให้เราทรงตัวนะคะ ในการเดินหรือว่ายืนตัวตรงนะคะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันคะครูฟิล์มต้องขอพูดเกี่ยวกับการใช้อวัยวะอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอวัยวะของเราเนี่ยมีขีดจำกัดในการใช้นะคะ เด็กๆ สมมุติว่าเด็กๆเนี่ยกำลังเล่นเกมหรือว่าดูโทรทัศน์ดูโทรศัพท์นะคะ เด็กๆต้องใช้สายตาใช่ไหมคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะใช้สายตา ได้ค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเด็กใช้เวลามากเนี่ยสายตาเด็กๆเนี่ยก็จะเสื่อมสภาพลง หรือจะทำให้สายตาเนี่ยพร่ามัว เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังในการดูทีวี ดูโทรทัศน์ หรือว่าดูโทรศัพท์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ